ป้าโหน่งทำ
โอ้ท่อ
ดองเสร็จแล้วเอามาแช่อิ่ม
บ้านคุณธนาพัฒน์นินกำแหง อำเภออะไรวะเนี่ย อำเภอ โป่งน้ำร้อนนี่นะบ้านหนองตะคง เนี่ยลังใส่มะขามใส่ลำไย คนนี้น้องสาวเขานี่ นี่บ้าน ปลูกไว้หลังเบลอเลย
มีกันสามคน
<laughs> อยู่กัน3 คน
เหรอไม่มีเด็กๆเลย
มีอะไร
เด็กแล้วเนี่ย
พอลูกชายลูกสะใภ้ก็อยู่หลัง
ไปมา
เนี่ยพ่อเขานี่
เที่ยวมานี่
ครูอำพลนินกำแหงนี่
ยกเว้นเฉพาะช่วงเนี้ย
มีเครื่องแบบด้วย
ฮะ
มีชุดเครื่องแบบด้วย
พอเราให้น้ำถ้าปุ๋ยเสร็จ
เออเดี๋ยว
ต้องเว้นระยะหนึ่งแล้วก็ไปอยู่นู่น ช่วยลูกมันบ้างอะไรบ้าง
เอ้าเพิ่งเสียไม่กี่
ตอนนั้นเป็นใหม่ๆไง นี่ดูคุณธนาพัฒน์ที่เนี่ย แก่งักเลยเหมือนคนอายุ80เลยว่ะ
ไอ้เหี้ย ก็กูแก่กว่ามึงก็แล้วกันเอา
บอกอะไรที
แล้วก็ถึง80มึงว่า
ทีวันนั้นปั๊มหัวใจทำงานเลย
นะ
จะตายทีละ
โอ้ออกไปจาก